กัดตูดกัดตูดกัดตูดพี่ปอนแล้ว ชนชนชนดันดัน โอ้ยเนาะ โอ้โหกัดครับกัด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  พี่ปอนดันออกมาครับ สวัสดีครับสวัสดีแม่พีทุกคนทุกท่านครับโอ้ย เช้ามาก็ฟิตเลยครับโอ้ยนอชวนพี่ปอนอีกแล้ว <laughs> ชนชนโอ้โหโอ้โหโอ้โห ชาร์จแบตมาเพื่อสิ่งนี้นะครับ ดูดูดูขาหลังโอ้โหวนวนวนปอนตึงโอ้ โอ้ย เจ้าเอ้ย ชนพี่ปอนลงอย่างเดียวเลย ดูนะวนวนวน สุดยอดดีตอนนี้ เครื่องฟิตมากนะครับหนูจันเจ้านะครับ ดูดูดู งัดสู้กันนะครับงัดสู้กันนะครับ โอ้โหโอ้โห กัดกัดกัด เออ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  เออก็น่ะก็น่ะ ยังเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปอนไปแล้ว สูงใหญ่มากครับตอนนี้ ดันครับดันครับโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห พุ่งมาแรงมากนะครับ เจ้าเอ้ย เบียดเบียดครับเบียดพี่ปอนครับเบียด เบียดครับเบียดโอ้โห พี่ปอนจะสู้แรงไม่ไหวแล้วนะครับ นั่นนั่นนั่นโอ้ยพี่ปอนออกเลยดิ อึ๊บโอ้ยเนาะ เบียดครับเบียด ไม่ได้เก็บแน่นอนหรอกวันนี้ใครอยากทำความสะอาดไม่เสร็จแน่นอนครับ นี่คิดมากครับโอ้โห คิดมากคิดมากน้องเจ้าบอก โอ้ยพุ่งไปแล้ว ไม่ครับเจ้าอะเก็บขยะง่ายก็มีนะครับเก็บยากก็มีครับ แล้วแต่หนูจันเจ้าจะกวนตอนไหนนะผม ปุ๊บปุ๊บปุ๊บชนชน ชนแล้วจะกัดกัดตูดกัดตูดกัดตูดพี่ปอนแล้ว ชนชนชนดันดัน โอ้ยเนาะ มัน เหรอ มันเหรอ นะครับดันดันอย่างเดียวครับไปเจ้าไปออกไปนี่เลยเจ้า ดันพี่ปอน เจ้าออกมานี่เร็ว มานี่มานี่ ดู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  ขอทำด้วยหน่อยขอทำด้วยหน่อยครับพี่ปอน ไปเก็บขยะด้วยหน่อย นะครับโอ้โหกัดครับกัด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  พี่ปอนดันออกมาครับ ดันออกมาเหรอยิ่งชอบนะครับถ้าดันออกมานี่ยิ่งชอบเลย ไล่ครับไล่ครับ ไล่ครับ ไล่ดันตูดไล่ดันตูดดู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 โอ้ย ไล่ดันตูดพี่ปอนนะครับผม ดันอีกแล้ว ดันครับดันครับ คาบคาบดูคาบดากคาบดาก คาบเสียพี่ปอนเนาะ โอ้ยเนาะ เฮ็ดเป็นสุอย่างนี่หลี คนมึงปากคนคาบคาบคาบ นั่นแหละ เจ้าเอ้ย เจ้าเอ้ยเจ้าดูนะ
ครับ ครับก่อน ครับ ครับพี่ดี ครับจอดลง ครับ
ทางนู้นนะครับเดี๋ยวน้องดาวย้าย หลักนะครับเอาไว้ตรงนู้นนะครับ ส่วนทางนี้ก็สู้กันอยู่ <laughs> ห้วยห้วยห้วย สู้กันครับสู้กัน <laughs> โอ้ไม่ยอมแพ้นะครับถ้าได้สู้กับพี่ปอนนี่สู้ได้ทั้งวันครับน้องจันเจ้า กัดกัดนะครับ ดันเข้าน้ำหน่อยเอาหัวดันเอาปากกัดไว้นะครับ <laughs> ดันทุกที่ครับหัวดันหัวดันนะหัวดันไว้ ปึ๊บ หัวดันไว้หัวดันไว้หัวดันครับดันดันดัน ชนครับชน
เออ
<laughs> ตอนนี้นะครับ ดูจะทำอะไรนะมันจะ กัดนะครับมีกัดด้วยนะครับ นี่ มาแล้ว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  เจ้ามานี่เร็ว มานี่มานี่ กวนไปกวนพี่เลย โอ้ยชนอีกแล้วชนโอ้โห โอ้ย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  นี่พี่บอลตีตีตีเลย ตีเลยนะครับ นะครับวิ่งมาฟ้องแม่ก่อน มานี่เลยนะครับมานี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ดูครับดูดูดู จอมป่วนนะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย ดูครับทำอะไรกันกับพี่ปอนครับ เชิบโอ้โห พ่อพดเด้นั่นพี่วอน ชึบชึบ ดูนะ
พอดีแล้วคันไปอยู่หนาวไอ้เนี่ยคันบ่ออกง่ายไปคุณ
ชึบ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 
คันไปอยู่
ดูครับดูครับโอ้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 
ออกก็ได้จักมือ
พี่ปอนสู้กับน้องยันเจ้านะผม
ก็เลยออกมาคืน มันหมุนบ่ออกมันแน่นแห้ง มองหมู่บ้านมองหมู่นัดนั่น มันได้ห่มมืดมือบ่ได้ง่ายดูนะมันได้หดแรงเลยนะอยู่นี่มันได้ง่ายดู
โอ้โห จอมปลวกนะครับจอมปลวก ชนครับชน
บอลตัวนี้ขาวไปเลย
โอ้ครับมีคนมาหาครับมีคนมาหานี่ชอบไปหยอกเขาก่อนนะครับ นั่นแหละ เบิ้งไปหยอกไม่หยอกไม่หน่อยเบิ้งพูดหยอกไม่หน่อยนะ เอ้ย ครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องพี่ปื้มปอน Channel ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนไปทำความสะอาดช่วยน้องปอนกันนะครับ สวัสดีครับผมเจ้าชนเร็วชน ดี <laughs> บ๊ายบายครับผม